สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อกาน้ำชากับทางร้าน HealthyTea และต้องการใช้โค้ดส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาทนะตอนนี้เรามีโค้ดอยู่ใน Shopee Video อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ซื้อสินค้าใน Shopee Video รับโค้ดส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาท คลิกที่ วิดีโอด้านล่าง ที่มุมด้านบนซ้ายนะครับ ให้คลิกที่แว่นขยาย อ่าแล้วหลังจากนั้นให้พิมพ์คำว่า HealthyTea H E A L T H Y T E A อ่าแล้วก็กดที่ชื่อร้าน HealthyTea ศูนย์หนึ่ง หลังจากกดแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้าของ วิดีโอที่ทางร้านโพสต์ไว้นะครับ อพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในรายการสินค้า ปุ๊บนะครับ อีกสักครู่จะมี pop-up โชว์ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ซื้อพร้อมโค้ดนะครับ อ่าเรากดที่ซื้อพร้อมโค้ดปุ๊บ อ่าจะมีรายการสินค้าอ่าโชว์ขึ้นมา เราเลือกรายการสินค้าแล้วปุ๊บ ที่โค้ดของ Shopee นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ เราจะพบได้เลยนะครับว่าเรามี โค้ดส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาท และโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาท เข้ามาให้เรา เลือกเลยนะครับว่าจะใช้รุ่นไหนดีนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เอาที่คุณลูกค้าถูกใจนะครับ หลังจากนั้นกดตกลงนะครับ ส่วนลด หนึ่งร้อย บาทก็จะเข้ามานะ ให้คุณลูกค้า สามารถกดสั่งซื้อได้ตามปกติเลยนะครับ